อย่าไปนั่งใกล้เพื่อนหลาย
อ่าไม่ตอบ
เพื่อนแห่งญาติ
ไม่ตอบไม่ตอบไม่กล้าตอบ
สวัสดีค่ะมาพบกับสวรรค์กกอกนะคะ
ก็คุยสนุกสนุกไปแล้ว ดีไหมดีไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับครับ
ใช้หน้าที่ของ
เป็นหน้าที่เนาะ
ถ่ายก็พอถ่ายก็
อืม
มาสัมภาษณ์คุณหมอคนสวยนะคะวันนี้
ไม่แม่นไปก็เท่าไรอยู่หรอวะเนาะ กล้อง
บริเวณโดยรอบนะครับผม
อยากได้กล้อง
ด้านนอกครับผม
อยากได้ตัวใหม่อยู่
ก็มีต้นไม้ครับร่มเย็นครับ
เสื้อ
เออสวยไหม
สวย
ไม่ซีเรียสเนาะเฮ้ย
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส ชิวๆเราชิว
จ้ะ มาดูคุณหมอคนสวยนะคะวันนี้
ข้าวอะไรไม่ใช่ครับข้าว ลุงตามพายกระเป๋าใหญ่ๆนี่
คนดังครับผมคนดังของบ้านกกอกเรายูทูบเบอร์ผมนานาสตอรี่ครับผมวันนี้ก็ได้ออกโทรทัศน์ที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหไม่ใช่แล้วตอนนี้ดีมานะ ดีใจด้วยครับพี่มานาสวัสดี
อ่าตอนนี้ลุงก็นั่งพักผ่อนอยู่นะคะ
ๆอืม
ข้างหลังคุณหมอคนสวยนะคะเนาะ ค่อยแห้งเว้าคอยจะพอเราได้ยินจังเลย
เมื่อเราจะโนเมาคอยอะไร ค่อยเข้าไปเบิ่งจะคือคอย ช่องอะไรนะเดี๋ยวจะติดตามให้
สามวันกกอก ค่อยเว้าไม่ได้ยินเพราะก็ซื้อพี่เองนะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ นี่ไงติดตามให้แล้วนะ
มาเอาเอาเพลงนี้หน่อยมา
จ้าขอบคุณนะคะ
ป้าแตน
ติดตามแล้วอะไรต่อ
มาไงป้าแตน
กดไลค์ใช่ไหม
มาเอาเพลงนี้หน่อยเลย มาน้องจูงมาเอาเพลงนี้หน่อยเร็ว
ประชุม
รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนื้อไม่มีดนตรี
ยูทูบเบอร์
นกปวดหลัง
รู้เปล่า ลุงทำไมปวดหลังรู้ไหม กลางคืนแอบฟังหนูอยู่ข้างหลังบ้านอ่ะ
นึกว่าไปโก่งโพงมา
อะไรนะลุง
ไปโก่งโพงมาเปล่า
โค้ง พี่เสือไปโกงโค้งมาพี่เสือว่าแดนไปโกงโค้งคือแล้ว
หนึ่งสองสามเงียบ
ตอนนี้ลุงก็จะร้องเพลงนะคะ
เดี๋ยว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 รอป้าก่อนรอป้า
ป้าไม่เอามั้ง
มาดูครับลุงจะทำอะไร
เรื่องที่เป็นปัญหาระหว่างเธอกับฉันอยากให้เราคุยกัน ปรับความเข้าใจ สิ่งที่เลยมานั้นก็ให้ลืมมันได้ไหม ผิดอะไรยังไง ให้มันพ้นเลยผ่านไป ที่เธอทำนั้นก็ไม่ดี
นวลหอมดี
รู้ตัวว่าผิดไป แต่ที่ฉันทำมันก็ยังไม่ถูก ทำให้เราต้องเคืองกัน เรื่องแค่เท่านั้น ลืมมันได้ เปิดใจให้กันแล้วเริ่มใหม่ เรื่องแค่เท่านั้น ลืมมันเถิด เปิดใจให้กันแล้วเริ่มใหม่ ไม่ยากเลย อ่ะ แค่นี้แหละครับ ส่งได้เลยเด้อ
ชื่อเพลงอะไรครับลุงพล
ฮะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ไม่รู้นึกอยากร้องก็ร้อง
สงสัยจะเป็นเพลงเพลงใหม่ของลุง
แต่งเองร้องเอง
แต่งเองเล็กแต่งเองร้องเองนักเลงพอนะคะ
โอ้โหโบ้แปลงโอ้ยแปลงแต่งไทยจะโยโห
บรรยากาศนะครับตอนนี้อะไรก็นั่งให้กำลังใจนะครับทีมงานที่เข้าไป
แล้วยา
ให้ข้อเท็จจริงนะครับ
นะพี่มานาทำไมปล่อยให้หนุ่มต้นปวดขาขนาดนี้
นวดไปสามสามรอบแล้ว
ฮะ
ต้องการ
ไม่ถ้าถ้าถ้าจริงๆแล้วถ้าปวดเยอะห้ามนวด สเปรย์พ่นอย่างเดียวแล้วก็ ถูถูถูแล้วก็พอห้ามนวดครับ ยิ่งยิ่งนวดยิ่งบวมยิ่งอักเสบเพราะมันเป็นมาจากข้างใน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นไง ห้องข่อย
ห้องไฟจาน
ห้องข่อย
ยูทูบเบอร์ก็รักใคร่กันดีทุกคนนะครับกินข้าวที่ร่วมโต๊ะกันหมด
นี่นะ
ต้องกล้วยกล้วยอ้าวรับรับ
หมอหนุ่ม
กินกล้วยนะครับก็ต้องกล้วย
กินน้ำแน่โอ้ยน่ะแน่ โอ้ยเนาะ กินก็ได้ กินก็ได้
หมอหนุ่มได้
หมดเวลาครับ
โอ้ย
หมอหนุ่มโชคดีมากเลยครับได้กินกล้วยครับ
ไม่ได้กินกล้วยครับผม
มึงก็สิลุกเบิ่งสิลุกไปเอานี่
ตอนนี้คุณนวล
หมดเวลาอีกแล้ว
นี่หมอหนุ่มได้กล้วยจากหมอนะครับ
อย่าง
สบาย
ใส่เจ็ดถุงลอตเตอรี่ข้างหน้านะครับ
ได้นะครับ
คุณตุ๊กเลิฟเลิฟมาคุณสุภานี
อันนี้ลุงพล
ไอ้
ครับ
คุณพัทรพรบอกว่ายังไม่เป็นกล้วยจ้า คุณวัฒนา
ที่นั่งหาจนได้กิน
ยังไม่เสร็จครับตอนนี้กำลังให้กำลังใจคนที่เข้า
อ่าวันนี้เราก็นั่งรอทุกคนที่เข้าไปข้างในนะคะ เราให้กำลังใจกับทุกท่านที่อยู่ข้างในค่ะ ลุงพลก็รออยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังสอบอยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้ โต๊ะละสี่คนหรือโต๊ะละสองคน มันจำไม่ได้แล้วนะคะ
ย่อยเป็นทีละสี่คนทยอยเข้าไปกันทีละสี่คน ตอนนี้เราก็
แน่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 ห้ามเอา
ยืนรอ
แม่
แน่เบิ่งแน่คนไทยครับ เบิ่งเลยครับ
รอยูทูบเบอร์บางคนเข้าไป ตอนนี้
เบิ่งแล้วครับ
ก็ทยอยเข้าไปทีละสี่คนสี่คน
เอากองเปล่าให้เบานุนะคะ
มีเพลงไหมครับ เพลงเดียวก็ดังไปทั่วโลกแล้ว ก็คนติดตามพวกเจ้าช่องละหมื่นละหมื่นช่องละแสนหนึ่งแล้ว ช่องละสองแสนแล้ว และและอีกสองแสนนั้นก็เขากระจายไปญาติๆเขา แล้วเพลงนี้มีความหมายไหมล่ะ ก็มัน
ล่าสุดวันนี้
ช่วยให้บรรยากาศมัน
เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดต่อนะครับขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับ
แค่เขานี้เขานั้น มีการได้กันเหมือนกัน อ้าวใครอยากรู้บ้างใครเคยเห็นนกกระจอกบ้าง
นกกระจอก
ใครเคยเห็นนกกระจอกไหม
เคยเห็นครับ
ไหนใครใครรู้จักนกกระจอกบ้างครับ
เคยเคยเห็น
ใครไม่รู้จักนกกระจอกยกมือขึ้น
ใครไม่เคยเห็นยกมือ
ใครยังไม่เคยเห็นนกกระจอกยกมือขึ้น มีไหมครับ
มันไม่ตัว
พี่ต่อรู้จักนกกระจอก
มันตัวใหญ่นะครับ
ฮะ
อันนั้นมันนกกระ
ดารู้จักนกกระจอกไหมครับ
นกกระจอกเทศหรือเปล่า อันที่ไข่ใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้ ครับพี่ดาขอบคุณกล้วยกล้วยเขาเรียกกล้วยอะไรกล้วยอะไร
คุณคอ
เขาเรียกกล้วยอบหรือกล้วยตากไอ้โจกินไอ้โจกินเยอะกันไปมั้ยโจเราอ่ะ นะเวลามันเยอะมันก็ไม่มาเอาเลยเวลาหมดมันก็จะมาเอานะดู
เดี๋ยวไปยังลายเทะ
เวลามันหมดมันก็มาเอามันก็ไม่ได้กินเนี่ย
อ่ะชิมชิมครับ
เอาตัวเมียดูไง
ตัวเมียตัวเล็กตัวผู้ตัวใหญ่
เอาไทยบ้านนอกเด้อตัวเมียตัวผู้ดูยังไงครับ
ตัว ตัวผู้
อ้าวอ้าว
ตัวผู้เป็นยังไงครับ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตัวเมียจะหันก้นไปทางดวงอาทิตย์ครับ
อ้าว เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ฟังต่อ
ตอนเช้าๆถ้าเกิดคุณเห็นไอ้น่ะ ถ้าเกิดคุณเห็นนกกระจอกหรือนกเนี่ย เกาะ ตามต้นไม้ ให้สังเกตเลยโดยเฉพาะพี่ดาเนี่ยพี่ดาตอบไม่ถูก
พี่ดาตอบไหม
ครับตัวเมียจะหันตูดให้แดด แต่ตัวผู้น่ะมันไม่หันตูดให้แดด
นอกเด้อทำไมเก่งจังเลยเอาวะครับผมฟังไปเรื่อยๆนะครับสู้ๆเด้อ
เจ้าจะเล่นผันครับแม่นบ่
อย่าอย่านะอย่านะอย่านะ
หวน
เพิ่นจะเล่นผันครับแดดนะ
ตบก้นจะได้รู้ว่าตัวผู้
ครับแสดงว่าผมตอบถูกต้องมีรางวัล
ตัวเมียพี่ดาไปดูนะสังเกตดีๆพี่ดาดูใหม่ มันไม่ใช่หางสั้นครับ ตัวเมียจะหันตูดให้แดด
เข้าใจหรือยังเข้าใจกันยัง
บอกว่าเพศผู้จะมีหลังสีน้ำตาลกับสีแดงไม่มี
บอแมน
เข้ามา
บอแมน
หลังจากทีมยูทูบเบอร์ของเรานะฮะ
เพราะแดดทิศเพราะแดดจะ
ตอนนี้ก็มาพูดคุยกัน
ข้างซ้ายสีน้ำตาล
เลย
ก็บอกว่าเล่นหวนค
ำจ้องมาขนาดนั้นยังให้ปากคำอยู่ด้านในนะตอนนี้ยังออกมาไม่หมดนะเรา
เฮ้ยโจ้
ปักหลักทานนะรอ
กินกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
กินน้ำมันเดียวกันดีมาใส่หมูไปได้ไหม
แล้ว
คนละบ่ลุง แล้วไม่ไปหาที่ไหนให้แล้ว
จะจัดนะจะจัดเป็นทีมนะจะจัดเป็นทีมเข้าไปให้ปากคำได้นะ
ตัวผู้หัวร้อนใช่ไหม
สี่คนนะทีมละสี่คน
มันมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
พาพี่น้องเบิ่งเออ
มีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่ง
ครับ
เป็นบรรยากาศเป็นโรงงานผลิต ชุดชั้นใน ผู้หญิงผู้ชายก็ทำแบบชุดชั้นใน ถามว่าถ้ายูทูบเบอร์ทุกช่องเนี่ย เป็นพนักงานของบริษัทนั้นทุกคน วันหนึ่ง เกิดไฟไหม้โรงงาน เกิดไฟไหม้เกิดไฟไหม้โรงโรงงาน เอ่อ แล้ว พนักงานทุกคนก็ช่วยกันขนขนสินค้าต่างๆขนสินค้าต่างๆออก ขนหนีไฟอะเนาะ เอาง่ายๆคือขนขนหนีไฟอะ
เอาตัวนี้บอก
มันจะมีโกดังเก็บของ
ไม่ได้เขียน
มีหลายโกดัง ของมันก็จะมี ข้างในมั่งข้างนอกมั่ง แต่ผมถามหน่อยถามถามทุกคนอ่ะ ถ้าเป็นอ่าชุดชั้นในที่ อ่า ขนออกยากกับขนออกง่ายนะพวกเจ้าจะเลือกขนอะไรก่อน
ขนหมกครับ
ฮะ
ขนหมกครับ
เอ้า ถามว่าขนออกยากหรือขนออกง่ายเจ้าจะขนอะไรออกก่อน
ขนยาก
ฮะ ขนออกง่ายพี่นาพี่ดาเหรอครับ เอา ตายแล้วจะกลัวกลัวเป็นกลัวกลัวเป็นหันตูดให้แดดเหรอคะ
ขนยากเอาขนครับ
ฮะ
ขนยากครับ
ขนออกยากอ๋อหนุ่มขนออกยากโกโกไล บาวนุออกยาก โอ้ ขนออกยากแล้วขนออกง่ายบาวต้อย ตาวัน
ง่าย
ออกยาก
ขนออกง่าย
ขนออกยาก
เพราะว่า
สอนคนออกง่าย
ครับเพราะว่าถ้ากลับมาไม่ทันก็คือ
ง่าย
จะไม่ได้อะไรเลย
คนออกง่ายตุ้มตามยากครับ หนุ่มต้นสตูดิโอ
ขนออกยาก
คนออกยาก
ยาก
ขนออกยาก
ยากครับ
ยากพี่ต่อ
ขนออกง่าย
เอา
ต้องกินกัน
เฉลย เฉลยเฉลย ถ้าถ้าเป็นผมผมจะเอาคนออกยาก
เอา
คนออกถ้าคนออกง่ายไฟมันไหม้
โ
อ้
ก็ชุดชั้นในไง
ครับ
<laughs> ต้องมันก็เก่ง
ไฟมันไหม้อยู่ใครจะมันขนออกง่ายเหรอ
ขนออกยาก
ผมเห็นนะผมเห็นนะ
เออนิทานให้ ฟังอีกแล้วนะครับ
เอาง่ายๆเลยขนออกง่ายก็โดนไฟไหม้หมด
ครับ
คุณไม่รักขน อ่าบางอย่างบางอย่างถ้าเราตามทันคน เราก็จะตอบได้ง่ายอันนี้มันเป็นปัญหาชาวง่ายมันไม่เป็นแค่คลายเครียดเบาๆแต่เราอย่าไปคิดลึก ถ้าให้ผม ขนขนออกยาก ใครจะไปขนมันอยู่ในลึกๆอะไฟมันไหม้ขนาดนั้นแล้วก็ต้องขนออกง่ายอยู่แล้ว แต่นี่พูดให้ได้คิดเฉยๆว่าการการที่เราจะตามทันใคร อะโดนไฟไหม้เลยครับขนออกง่าย เมื่อกี้พี่นาตอบแล้วนะ คิดตั้งนานแล้วเนี่ยผมว่า
ไม่ได้คิดแต่ไม่อยากตอบเดี๋ยวเป็นประเด็น
พยายามชาร์จ
มามามาเข้ามานะ
อ่าอยู่คุยกับลุงเนาะลุงก็เชิญคุยปัญหา คำผวนนะคะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไหม
เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ ที่เขาให้ข้อมูลว่ามันมีรายละเอียดลึกซึ้งขนาดไหนไปดูก่อนไปดูข้อเท็จจริงให้ได้ ให้ได้ข้อเท็จจริงเป็นเป็นที่ยุติก่อนเนาะก็มาว่ากันอีกที
งั้นหนูขอสัมภาษณ์เอาวันนี้ละกันว่าหลักการขั้นตอนอ่ะในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงเราทำอะไรยังไงไปแล้วบ้าง เนาะเดี๋ยวหนูถาม
อ๋อที่ผ่านมา
อ่า